สวัสดีค่ะนักศึกษา วันนี้เรามาเรียนเรื่อง การนำความรู้และกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ไปใช้แก้ปัญหาต่างๆ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูบทเรียนกันเลยค่ะ ในชีวิตประจำวันของเรา เรามักพบปัญหาต่างๆ อยู่เสมอ เช่น ทำไมต้นไม้ถึงเหี่ยว ทำไมเสื้อถึงไม่แห้ง หรือจะทำยังไงให้น้ำหกบนโต๊ะไม่เปื้อนหนังสือ การหาคำตอบเหล่านี้ เราสามารถใช้ความรู้และกระบวนการทางวิทยาศาสตร์มาช่วยได้ค่ะ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ขั้นตอนการคิดอย่างมีเหตุผล เพื่อค้นหาคำตอบหรือแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ ซึ่งมีทั้งหมด ห้า ขั้นตอนได้แก่ หนึ่ง การระบุปัญหา สอง การตั้งสมมติฐาน สาม การรวบรวมข้อมูลหรือการทดลอง สี่ การวิเคราะห์ข้อมูล และ ห้า การสรุปผลค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ปัญหา ต้นไม้ที่บ้านเหี่ยวเร็วมาก ขั้นที่หนึ่ง ระบุปัญหา ทำไมต้นไม้ถึงเหี่ยว ขั้นที่สอง ตั้งสมมติฐาน ต้นไม้เหี่ยวเพราะไม่ได้รดน้ำทุกวัน ขั้นที่สาม ทดลอง ปลูกต้นไม้สองต้น รดน้ำต้นหนึ่งทุกวัน อีกต้นไม่รดน้ำ ขั้นที่สี่ วิเคราะห์ข้อมูล ต้นที่รดน้ำทุกวันใบเขียวสด ส่วนอีกต้นใบเหี่ยว ขั้นที่ห้า สรุปผล ต้นไม้เหี่ยวเพราะขาดน้ำค่ะ ตัวอย่างที่สอง ปัญหา เสื้อที่ตากไว้ในบ้านไม่แห้งเหมือนเสื้อที่ตากข้างนอก ขั้นที่หนึ่ง ระบุปัญหา ทำไมเสื้อถึงไม่แห้ง ขั้นที่สอง ตั้งสมมติฐาน เสื้อไม่แห้งเพราะไม่มีลมและแสงแดด ขั้นที่สาม ทดลอง ตากเสื้อไว้ในบ้านและอีกตัวไว้กลางแจ้ง ขั้นที่สี่ วิเคราะห์ข้อมูล เสื้อที่ตากกลางแจ้งแห้งเร็วกว่า ขั้นที่ห้า สรุปผล เสื้อไม่แห้งเพราะตากในที่อากาศไม่ถ่ายเทและไม่มีแสงแดด เมื่อมีลมและแสงแดดจะช่วยให้น้ำระเหยเร็วขึ้น ทำให้เสื้อแห้งไวค่ะ เราสามารถนำกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ไปใช้ในหลายเรื่อง เช่น การดูแลสุขภาพ การปลูกผักสวนครัว การประหยัดพลังงาน หรือแม้แต่การดูแลสิ่งแวดล้อมรอบตัว เพราะวิทยาศาสตร์ไม่ใช่แค่ในห้องเรียน แต่ใช้ได้ทุกวันค่ะ ทุกครั้งที่เราเจอปัญหา อย่าเพิ่งรีบสรุป ลองใช้วิธีคิดแบบนักวิทยาศาสตร์ สังเกต ตั้งคำถาม ทดลอง สรุปผล แล้วเราจะพบว่าการเรียนรู้วิทยาศาสตร์สนุกและมีประโยชน์กับชีวิตประจำวันมากเลยค่ะ และก็จบไปแล้วนะคะกับเรื่องการนำความรู้และกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ไปใช้แก้ปัญหาต่างๆ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปนะคะ